บอกเล่าข่าวดีแจ้งข่าวดีอีกแล้วค่ะคุณผู้ชมอัปเดตกันเลยค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับรายการเสียงจากใจไทยคู่ฟ้ากับผมจิรายุห่วงทรัพย์ ท่านผู้ชมครับวันนี้เผลอแป๊บเดียวนะครับหมดเวลาของเดือน5กันอีกแล้วย่างเข้าเดือน6ฝนก็ตกพรำๆจริงๆฝนก็ตกลงมาอย่างหนักหน่วงตั้งแต่หลังสงกรานต์มาแล้วนะครับปีนี้น้ำท่าบริบูรณ์ครับและต้องบอกท่านผู้ชมครับว่าระหว่างการเดินทางไม่ว่าท่านจะใช้รถใช้ถนนตอนนี้สังคมไทยเริ่มที่จะละเลยเรื่องของระเบียบวินัยในการใช้รถใช้ถนนนะครับก็ขอความกรุณาหน่อยนะครับสำหรับพี่แว้นพี่มอเตอร์ไซค์ที่ส่งสินค้าต่างๆยี่ห้อทั้งในและต่างประเทศที่วิ่งอยู่ในประเทศไทย ขอความกรุณานะครับเว้นทางเดินหรือว่าทางม้าลายที่จะให้พี่น้องประชาชนคนเดินถนนเขาได้ข้ามถนนผ่านทางม้าลายบ้าง ไม่ใช่ท่านไปจอดติดไฟแดงก็ล้ำไปทั้งทางม้าลายไฟแดงอดใจรอสัก 4-5 นาทีไม่ไหวไปนอนเท้งเต้งอยู่กลางสี่แยกบ้างก็แขนหักขาหักบ้างก็ไปชาปนกิจกันบ้างเนี่ยนะครับแต่ที่สำคัญครับมันเป็นผลกระทบต่อพี่น้องประชาชนคนอื่นที่เขาไม่รู้อิโนอิเน่ด้วยท่านผ่าไฟแดงออกไปก็ไปชนกันกลางถนนครับซึ่งล่าสุดท่านนายกรัฐมนตรีนะครับก็ได้มีการพูดคุยกับท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติครับเราจะรณรงค์ในการจัดการเรื่องของระเบียบวินัยทางด้านการจราจรครับก็ขอให้ทุกๆท่านที่ปฏิบัติอยู่แล้วอดใจครับเวลาเห็นไฟกำลังจะแดงเนี่ยครับวิ่งมามันเริ่มไฟเหลืองท่านก็ชะลอจอดนะครับไม่ใช่เหยียบส่งพอเหยียบส่งไอ้อีกฝั่งหนึ่งเข้ามาก็มาปะกันแถมกลางสี่แยกอันนี้ก็เป็นสภาพปัญหาครับที่ผมพูดเช่นนี้เนี่ยเนื่องจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติครับตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไป1 มิถุนายนเดือน 6ครับจะจับกุมผู้ที่ไม่สวมหมวกกันน็อกไม่ว่าจะเป็นจังหวัดไหนอย่างไรนะครับโดยเฉพาะกรุงเทพมหานครพรุ่งนี้เป็นต้นไปครับจะกวดขันจับกุมเพราะฉะนั้นพี่วินท่านจะมีผู้โดยสารท่านจะมาให้ถือหมวกกันน็อกเฉยๆท่านก็ช่วยอำนวยความสะดวกให้กับผู้โดยสารของท่านด้วยนะครับ ท่านผู้ชมครับประชาสัมพันธ์อีกเรื่องนึงครับพรุ่งนี้ 8 นาฬิกาเป็นต้นไปพรุ่งนี้วันที่ 1 มิถุนายนครับจะมีรายการโอกาสไทยกับนายกแพทองธารชินวัตร 8 นาฬิกาครับทาง NBT 2 HD แห่งนี้ครับแล้วก็ยังรับชมได้ผ่านทาง MCOT HD แล้วก็ TV5 หรือว่าช่อง 5 ททบ 5 นะครับในวันพรุ่งนี้ตั้งแต่ 8 นาฬิกาเป็นต้นไปแล้วก็รับฟังได้ผ่านทางวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยทั่วประเทศครับ
สวัสดีค่ะ พี่น้องประชาชนค่ะดิฉันศศิกานต์ วัฒนจันทร์ค่ะ รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีค่ะ ตอนนี้นะคะรัฐบาลโดยกระทรวงพลังงานซึ่งนำโดยนายพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาค รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานกำลังเดินหน้าผลักดันกฎหมายใหม่ ร่างพระราชบัญญัติส่งเสริมการใช้ไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ค่ะ เพื่อให้พี่น้องประชาชนสามารถติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ได้ง่ายขึ้นค่ะ ซึ่งก็จะช่วยลดรายจ่ายเรื่องค่าไฟ และมีพลังงานสะอาดใช้ในราคาที่เอื้อมถึงค่ะ โดยเมื่อวันที่ 30 พฤษภาคมที่ผ่านมาหรือว่าเมื่อวานนะคะ เป็นวันสุดท้ายของการเปิดรับฟังความคิดเห็นค่ะ ซึ่งความคิดเห็นของทุกคนจะถูกรวบรวมเพื่อนำไปพัฒนาร่างกฎหมายฉบับนี้ ให้ตอบโจทย์กับชีวิตจริงของเราให้มากที่สุดค่ะ สาเหตุที่ต้องมีกฎหมายฉบับนี้นะคะ ก็เพราะว่าที่ผ่านมาค่ะ การติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ในไทยอย่างยุ่งยากมาก ขั้นตอนก็เยอะ รายจ่ายก็สูง เพราะว่าต้องผ่านหน่วยงานถึง 5 แห่งด้วยกัน หลายคนอยากติดค่ะ แต่ว่าก็อาจจะท้อใจเพราะว่าวุ่นวายแล้วก็ราคาสูงเกินไปค่ะ แต่กฎหมายฉบับนี้จะเปลี่ยนเรื่องยากให้กลายเป็นเรื่องง่าย โดยแนวทางสำคัญของกฎหมายฉบับนี้นะคะ ก็คือการเปลี่ยนจากการขออนุญาตเป็นแค่แจ้งให้ทราบค่ะ เพื่อลดขั้นตอนให้เร็วขึ้น นอกจากนี้ก็ยังมีการสนับสนุนทางการเงินค่ะ เช่น การลดหย่อนภาษีและการให้สินเชื่อดอกเบี้ยต่ำค่ะ มีการตั้งศูนย์ให้คำปรึกษาสำหรับผู้ที่อยากติด แต่ว่าไม่รู้จะเริ่มติดตั้งยังไงนะคะ มีการกำหนดมาตรฐานกลางค่ะ ให้การติดตั้งปลอดภัยและใช้งานได้จริง และที่สำคัญที่สุดค่ะก็คือการรับรองสิทธิ์ของทุกคนในการที่จะมีพลังงานแสงอาทิตย์ใช้ในบ้านของตัวเองค่ะ สรุปง่ายๆนะคะก็คือกฎหมายฉบับนี้ไม่เพียงแต่ช่วยให้เราทุกคนติดตั้งโซลาร์เซลล์ได้สะดวกขึ้นค่ะ แต่ยังเตรียมหาอุปกรณ์ระบบโซลาร์ที่ดีในราคาย่อมเยา มีมาตรฐานมาจำหน่ายในราคาที่ทุกคนเอื้อมถึงด้วยค่ะ เพราะว่าเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ นายพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคก็ได้เดินทางไปยังประเทศจีน เพื่อเยี่ยมชมโรงงานผลิตแผงโซลาร์และพูดคุยกับผู้ผลิตโดยตรงค่ะ เพื่อเตรียมนำของดีราคาประหยัดมาสู่มือคนไทยให้เร็วที่สุดค่ะ เพราะว่าค่าไฟที่ลดลงนะคะ ไม่ใช่แค่เรื่องของตัวเลขในบิลค่าไฟอีกต่อไปค่ะ เพราะว่ามันคือตัวช่วยชั้นดีที่ช่วยให้ชีวิตไปต่อได้อีกค่ะ เมื่อค่าไฟลดลงนะคะ เราก็สามารถที่จะนำเงินเนี่ยไปซื้อของจำเป็นได้มากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการซื้อข้าวสาร การซื้อนมผงเด็ก ซื้อแพมเพิร์สผู้ใหญ่ หรือว่าเอาไปเติมอินเทอร์เน็ตให้ลูกเรียนก็ได้ หรือจะเก็บออมไว้ใช้ในยามจำเป็นก็ได้ค่ะ ในภาคธุรกิจค่ะการลดค่าไฟก็คือการลดต้นทุนโดยตรงนะคะเพราะว่าเงินที่ประหยัดก็สามารถที่จะนำไปเพิ่มสวัสดิการให้พนักงานนำไปซ่อมเครื่องจักรนำไปปรับปรุงร้านค้าหรือว่าทำการตลาดได้มากขึ้นค่ะซึ่งก็เป็นการสร้างโอกาสทางเศรษฐกิจให้กับประเทศไทยและเพิ่มพลังงานสะอาดให้กับประเทศในระยะยาวค่ะ รัฐบาลขอย้ำนะคะว่ากฎหมายฉบับนี้ค่ะไม่ใช่เรื่องไกลตัวและถึงเวลาแล้วค่ะที่เราทุกคนจะเข้าถึงพลังงานสะอาดได้ง่ายปลอดภัยและคุ้มค่าเพราะแสงแดดบนหลังคาบ้านของเราทุกคนกำลังจะกลายเป็นพลังที่เปลี่ยนชีวิตและขับเคลื่อนประเทศไปข้างหน้าไปด้วยกันค่ะ
เอาไปดูนายกรัฐมนตรีชี้แจงเรื่องการจัดสรรงบประมาณรายจ่ายประจำปีปีนี้นะครับก็เป็นตัวเลขที่อาจจะเพิ่มกว่าปีที่แล้วก็ตามดัชนีแล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นงบประมาณประจำ ฟังท่านนายกรัฐมนตรีชี้แจงในสภาผู้แทนราษฎรเชิญเลยครับ
ร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2569 ที่รัฐบาลเสนอในครั้งนี้มีเป้าหมายเพื่อฟื้นฟูและขับเคลื่อนเศรษฐกิจให้เติบโตอย่างยั่งยืนพร้อมทั้งยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนในทุกมิติ ภายใต้ข้อจำกัดด้านรายได้และสถานการณ์เศรษฐกิจโลกรัฐบาลจึงดำเนินนโยบายงบประมาณแบบขาดดุลเพื่อรักษาเสถียรภาพทางเศรษฐกิจโดยกำหนดวงเงินงบประมาณทั้งสิ้น 3,780,600 ล้านบาท เพื่อให้หน่วยรับงบประมาณใช้จ่ายงบประมาณที่ได้รับจัดสรรอย่างมีประสิทธิภาพและประสิทธิผลเกิดประโยชน์สูงสุดต่อประชาชนทั้งในด้านความมั่นคงการสร้างความสามารถในการแข่งขันการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์การลดความเหลื่อมล้ำทางสังคมการดูแลทรัพยากรธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อมตลอดจนปรับปรุงระบบราชการให้มีประสิทธิภาพเพื่อให้ประเทศสามารถเดินหน้าได้อย่างมั่นคงประชาชนได้รับประโยชน์จากการใช้จ่ายงบประมาณอย่างแท้จริงและเกิดผลสัมฤทธิ์ในการพัฒนาประเทศอย่างเป็นรูปธรรมต่อไป
เมื่อวานนี้ช่วงเช้านะครับท่านนายกรัฐมนตรีเชิญ คณะรัฐมนตรีหลายท่านเลยนะครับผมยกตัวอย่างเช่นรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยวครับก็คือ รัฐมนตรีสรวงศ์เทียนทองนะครับท่านรัฐมนตรีสมศักดิ์เทพสุทินสาธารณสุขนะครับแล้วก็ประกอบไปด้วยท่านรัฐมนตรีมหาดไทยท่านอนุทินชาญวีรกูลท่านสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจนะครับท่านเลขาธิการนายกรัฐมนตรีนายแพทย์พรหมินทร์เลิศสุริเดชนะครับแล้วก็ผู้แทนของสำนักงานตำรวจแห่งชาติมาตั้งแต่รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับแล้วก็ผู้บัญชาการตำรวจตรวจคนเข้าเมืองผู้บัญชาการตำรวจท่องเที่ยวมาทำอะไรครับคือมาเพื่อที่จะขันน็อตแล้วก็ให้นโยบายเพิ่มเติมครับว่า6 เดือนนับจากนี้เนี่ยนะครับไทยแลนด์เนี่ยมันจะเข้า low season ท่านผู้ชมครับมันเป็นช่วงหน้าฝนท่านนายกก็บอกว่าเมืองรองไม่เอาแล้วทุกวันนี้ก็จะเป็นการท่องเที่ยวที่ก็ว่าเที่ยวได้ทั้งปีไม่มี low season น่ะท่านนายกรัฐมนตรีให้5ข้อเลยครับ1 เวลาจะทำอะไรก็แล้วแต่สถานที่ท่องเที่ยวเนี่ยช่วยประชาสัมพันธ์หน่อยเถอะแล้วก็เวลามีข่าวที่มันไม่ดีเนี่ยนะเวลาเขาปล่อยข่าวลงข่าวลวงก็ช่วยกันอธิบายให้กับพี่น้องประชาชนได้ทราบหน่อยเถอะ 2ให้กระทรวงและสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยยกระดับความปลอดภัยและสิ่งอำนวยความสะดวกครับเรื่องต่อมาครับก็คือข้อที่3ให้มีความสะดวกมากขึ้นครับตั้งแต่ลงเครื่องบินมาเลยทำอย่างไรให้มันผ่านตม.ได้โดยสะดวกมาแล้วไปขึ้นแท็กซี่ก็ไม่ได้เจอแท็กซี่งี่เง่าเต่าตุนที่แบบโอ้ไม่กดมิเตอร์รับนักท่องเที่ยวดีกว่ามันต้องมาตรฐานเดียวกันนั้นอย่างนี้เป็นต้น 4ทำโครงสร้างพื้นฐานต่างๆครับยิ่งภาคใต้เราจะมี3สนามบินที่เกิดขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นสนามบินปัจจุบันที่ภูเก็ตมีที่กระบี่ตอนนี้กำลังจะทำที่สนามบินอันดามันที่ฝั่งพังงาเชื่อมยังไงได้บ้างอ่ะมีรถไฟฟ้าได้ไหมโมโนเรลได้ไหมใต้ดินได้ไหมบนดินได้ไหมไอ้นี่แหละครับคือสิ่งที่ท่านนายกรัฐมนตรีสั่งการเมื่อวานนี้ครับ 5ทำกิจกรรมต่างๆนี่ให้มันเกิดน่าสนใจได้ไหมช่วยหน่อยเถอะผมอยู่กรุงเทพมหานครเนี่ยผมจะรู้ไหมล่ะว่าของพี่มีอะไรน่าเที่ยวบ้างใช่ไหมท่านผู้ชมครับนี่คือสิ่งที่ท่านนายกรัฐมนตรีได้สั่งการครับอ้าวเวลาเดินทางมาถึงช่วงท้ายครับพรุ่งนี้ 8 โมงเช้าติดตามรับชมท่านนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรในรายการโอกาสไทยกับนายกแพทองธาร 8 นาฬิกาเป็นต้นไปครับทั้งทางที่นี่นะฮะช่อง NBT HD กดหมายเลข 2 มีทางช่อง 5 มีช่อง 9 แล้วก็วิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยครับสัปดาห์นี้หยุดยาวนะครับคณะรัฐมนตรีเลื่อนการประชุมไปเป็นวันพุธจากเดิมวันอังคารนี้แต่ว่าวันอังคารนี้เป็นวันสำคัญแล้วก็เป็นวันหยุดราชการนะครับก็เลยเลื่อนการประชุมครม.ไปแต่ที่น่าสนใจครับวันอังคารนี้จะมีเรื่องที่ผมตื่นเต้นมากท่านผู้ชมครับ อะไรเหรอจิรายุอย่าเวอร์ คือประเทศไทยจะเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันระดับโลกได้หรือไม่วันอังคารนี้รู้ครับนั่นก็คือการแข่งขันรถยนต์สูตร1 Formula 1 ซึ่งมีเพียง 24 สนามเท่านั้นครับที่ไปจัดในประเทศดังๆถ้ามาเมืองไทยเนี่ยเดี๋ยวจะไปจองตั๋วแล้วก็ไปนั่งดูก่อนเลยวันพุธนี้รู้เรื่องครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่อย่าลืมนะครับร้องเรียนขึ้นอยู่นี่แล้วตู้ปน1111หรือจิรายุ 9000@gmail.com ครับ พักผ่อนกันในวันหยุดยาวๆครับเดินทางปลอดภัยมีน้ำใจบนท้องถนนครับหายใจลึกๆเจอไฟเขียวก็ค่อยๆไปเจอไฟแดงก็ค่อยๆเบรกลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ